กะมาทำไมซอยจุ มาติลามาติลา
เอาดิ
มาไหมลาเอาวลาเอาวลา
น้อง
เจียวเพียพี่น้องเจียวเพีย
ตลก
อุ้ยมันถ้าเดี๋ยวมาเขาเบื่อ
อืมเจียวเพียพี่น้อง
เอาตาย
อืม
ใช้เขาจะไม่ต้องหน่อย
เน้นอยู่นี่
คนกินพร้อมเจียวพร้อมอืม
ตายเลยเขา
จวบเข้าไปวะเนี่ย
อืม
อืม นี่ไฮไลท์อืมลาบเลือด
เอาหัวให้มั้งไง
ลาบเลือดไฮไลท์โอ้
โอ้โหเขาบูเลยนะ
ย โอ้ อืม
เอา เอา เอากันเลย
แฉะเลย
อืม
หวาน
มันมีมันดิบกัน
อยากพวกเลย
มัน
กินน้ำปลา อืม
แฉะบ่
อืมครับนะ
อืมลูกโดดเจอลูกโดด
อืม กินข้าวเดียวเพชรเพชร
อืมเป็นมันปีครับนะว่า มันศีรษะอืม
รีบเพิ่ม
อืม ง่าย
แฉะให้อ่ะ
พัก พักนั่งเดือด
ว่าเขาไง อืม
เห็ดเป็นพันมันเลยพี่น้อง
เพชรเธอ น่ะ น้อยเดียวนึงก็เพชร
สี่โล
เฮ้ยเป็นกระแสแต่ด้วย
โอ้ผักเป็นยัง
อยากไปเด้อ ตอนไหนได้
อืม
ยา เผ็ด
อืม ใส่เอา
หมดอีกแล้ว
แม็กกิ้งอ่ะ
ข้าวเหนียวก็วิ่งจะกิน มึงบูว่าแต่ข้าวเหนียว
ไปอันนึงมันเบิดอ่ะ
คันบ่ลวกอุ้ย จะเพียงปากเนี่ยคันบ่ลวกซ้ำมันหยาบแล้วเจียวหา
หวานนะ
อืม
หวานนิดๆของตายแล้วอ่ะ
นี่ของตาย เนี่ย
เอาค่ะ มากิน
เป็นยังไง
เนื้อเนื้อ แซ่บเพราะ พักเขาเหลือกินได้กับพ่อค่ะไม่พอหมูกินมาหลายคิ้ว แต่เพราะอันนี้กินได้แซ่บน้ำปอกมันกินได้แซ่บ นี่ความเหลือละมันถือว่าข้าวหมักเนาะ
แต่กี้จะเห็นคนมากินผักนะ
เออจะกันให้เรากินพัก
บักตอนสายคือว่าแซ่บ
อืมหากินได้ กินที่ชื่อยังไง แต่ทุกคนมาของพวกเราเนี่ย
มาเนาะ
ฮะ มึงลวกมัด อู้ตอนนี้
กับร้าน
ผักหวาน
มันนิดไปแล้ว
อะไรมึงเสียพอสิอยากกินน้ำไหมมัน
นะ
มันก็จะมา
ที่ประสาว
เอาที่มีหนังไหม อืม
เกี๊ยวเจียวเปียกขมๆ อืม
ไป อย่าเขียนเด้อมันน้อยเดียวนั่นแหละ อืม
นี่ไง
โอ้เผ็ดอะไร
อ่ะ
หมากอิหยังเกาะมะกอก
อืมก็บอกม่วงม่วงส้มสม
ลุงมาลองกินตับเนี่ยจ้ะ
บ่